สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King of the Field ครั้งหนึ่งนะครับ ช่องนี้สำหรับแฟนบอลพันธุ์แท้สำหรับคนที่ชอบพรีเมียร์ลีกและสำหรับคนที่รักนิวคาสเซิลนะครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้น แฟนบอลของเราก็คงช็อกกันไปเป็นแถวๆนะครับวันนี้ เกมนี้เหมือนฝันร้ายที่กลายเป็นจริงหลังจากที่เราขึ้นนำไป ก่อน แล้วก็มาแพ้ คาบ้านให้ฟูแล่มนะครับ 2-1 คาเซนต์เจมส์พาร์ค จาค็อบ เมอร์ฟี่ยิงให้เราขึ้นนำไปก่อนในครึ่งแรก แล้วก็เราก็มาโดนราอูล เฮมิเนส และก็นูเมส สร้างฝันร้ายให้ กับแฟนๆของเรานะครับในวันนี้ เกิดอะไรขึ้นแทคติกพลาด ฟอร์มตก หรือกรรมการที่เป็นปัญหาเนี่ยวันนี้เราจะมาพูดคุยกัน โอเคนะครับ ครึ่งแรก เปิดมานิวคาสเซิลก็ถือว่าเล่นได้ดีมากเลย แต่มาเหมือนลืมเหมือนยิงไม่ค่อยคมเท่าไหร่วันนี้ เริ่มเกมดำมาได้ไม่นานนิวคาสเซิลก็กดดันฟูลแลมอย่างหนัก แล้วก็เพียงแค่ 3 นาทีแรกที่แซกได้โอกาส ที่หลุดไปแล้วก็ยิงไปตรงมือของเบรนเลโนแบบน่าเสียดายนะครับ ผ่านไป 10 นาทีเนี่ยนิวคาสเซิลก็คุมเกมได้ดีมาก แต่ฟูลแลมก็เริ่มมี การสวนกลับที่อันตรายขึ้นโดย มีทาโอเล่ที่เขาใช้ความเร็วแล้วก็วิ่งทะลุแนวรับเราได้ดีนะครับ แล้วเราก็มาได้ประตูในทีที่ 37 ประตูแรกเราก็มาจากแดนเบิร์นที่วางบอลยาวไปทางขวาให้แอนโทนีกอร์ดอนที่ เขาลาก บอลผ่านกองหลังฟูลแลมนะครับ แล้วก็เปิดเข้าไป ตรงกลางแล้วบอลทะลุจากการเข้าทางอีแซกแต่กลับไป ถึงจาค็อบเมอร์ฟี่ที่วิ่งเข้ามาซัดเต็มข้อนะครับ ถือว่าเป็นการฉลองการเล่นครบ 200 เกมให้นิวคาสเซิลของเรานะครับ แล้วก็ ดูได้ว่าเขามีความสำคัญแค่ไหนตอนนี้ หลังจากนั้นนะครับนิวคาสเซิลก็นำ1-0 หลังจากขึ้นนำนิวคาสเซิลก็ยังมีโอกาสบวกเพิ่มจากการยิงของโทนาลี่แล้วก็ลิเวอร์เมนโตที่โชคไม่เข้าข้างเท่าไหร่ แล้วก็พวกเขาก็พลาดโอกาสเหล่านั้นไปนะครับ และก็ จุดที่ต้องพูดถึงวันนี้นิวคาสเซิลทำประตูไม่ได้แม้จะมีโอกาสเพิ่มฟูลแลมเริ่มตั้งหลัก ได้ดีแล้วก็ค่อยค่อยเริ่มเล่นได้ดีขึ้นนะครับ ครึ่งหลังมาเนี่ยนิวคาสเซิลก็เหมือนจะช็อตไป กระทันหันเลยฟูลแลมก็ เริ่มเล่นดีขึ้น แล้วก็มาเอาคืน 2 เม็ด ครึ่งหลังเริ่มขึ้นฟูลแลมก็เดินหน้าบุกมาโดยทันทีนะครับ แล้วก็ในนาทีที่ 56 เชมิเนสยิงเฉียดเสาเข้าไปแล้วก็เป็น สัญญาณเตือนจากฟูแล่มที่ ไม่ควรมองข้ามนะครับ และนาทีที่ 61 เนี่ยประตูก็มาเขาก็มาได้ประตูตีเสมอจากที่โทนาลี่ทำพลาดอย่างยิ่งใหญ่ เขาจ่ายบอลเสียตรงกลางและทำให้ชิมิเนสฉกบอลไปชิมิเนสจ่ายบอลออกขวาให้ทาโอเล่ก่อนที่เขาเปิดเข้าไปในกรอบนะครับแอนโทนีโรเบอร์สันบงตั้งให้ชิมิเนสแล้วก็ยิงจ่อๆเข้าไป ฟูแล่มก็ตีเสมอไป 1-1 นะครับแล้วก็นี่เป็นจุดเปลี่ยนของเกม ฟูแล่มก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในการกลับมาแล้วก็ ทำให้แฟนของเราเนี่ยเริ่มกังวลมากขึ้นเพราะตอนนี้ฟูแล่มกำลังเหมือน คุมเกมได้ตลอด ทั้งครึ่งหลังนะครับ หลังจากนั้นเฮนรี่ เอ็ดดี้ฮาวก็เริ่มแก้เกมด้วยการส่ง คีแรน ทริปเปียร์แล้วก็โจวิลล็อกลงมาช่วย เสริมเกมรุกให้มากขึ้น แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้ปรับปรุงทีมได้มากนาทีที่ 75 นิวคาสเซิลก็ เกือบจะนำอีกครั้งโดยที่อีแซคได้โอกาสยิงเต็มข้อ จากในกรอบแต่บอลก็ไปชนคานอย่างน่าเสียดายครั้งนะครับเหมือนวันนี้มาไม่มีโชคจริงๆและนาทีที่ 87 นะครับก็ฟูแล่มก็มาได้ประตูชัยจากที่ได้ฟรีคิกในตำแหน่ง ทางซ้ายอันเดสเพเรล่าเปิดบอลโค้งเข้าไปในเกรอบเก็บโทษจูมิเนโชบเข้ามาเปลี่ยนทางเข้าไป ดูบัฟก้าเหมือนจะ เซฟได้แล้วครับแต่ก็มูนิสก็ แตะบอลนิดนึงทำให้บอล มัน ทิศทางมันเปลี่ยนแล้วก็บอลก็ เปลี่ยนทางแล้วก็จบเป็นด้วยที่ไป อยู่ในก้นตะข่ายของเรานะครับ แล้วก็อย่างที่ฟูแล่มก็แซงนำเราไป 2-1 แล้วนิวคาสเซิลก็ตกอยู่ ของเราก็ตกอยู่ในภาวะช็อกอยู่นิดนึงนะครับโดยไม่มีใครคิดว่าจะโดน ตีกลับมา 2-1 แบบนี้ กลับมาที่ จังหวะที่ งงๆนิดนึงกับ VAR นะครับ แล้วก็เกิดขึ้นในนาทีที่ 78 ที่ทิปเปียเปิดบอลไปโดนแขนของ กุตันยา ซึ่งทุกคนว่าคิดว่าเป็นแฮนด์บอลแต่หลังจาก VAR เช็คแล้วเนี่ยแล้วก็ไม่ได้จุดโทษแล้วก็มีเสียงโห่กึกก้องจากแฟนบอล ที่เริ่มไม่พอใจ มากขึ้นนะครับขนาดเอ็ดดี้ฮาวก็ยังโวยวายต่อกรรมการเหมือนกัน แล้วก็ยังมีจังหวะที่ 80 นาทีที่ 85 นะครับที่แอนโทนีกอร์ดอนถูกอัดร่วงจากการเข้าสกัดของฟูลแลมแต่กรรมการก็ไม่ให้ฟาวล์อีกครั้ง ตอนนี้นะครับสนามก็เต็มไปด้วยเสียงโห่จากแฟนบอล และก็นี่เป็นช่วงที่ทำให้การเล่นของนิวคาสเซิลมีความตึงเครียดมากขึ้น จบ แล้วก็จบไปด้วยการที่เราแพ้ไป 2-1 นะครับถือว่า เล่นได้ก็ถือว่าครึ่งแรกเล่นได้ดีแต่ครึ่งหลังก็ ละหลวมไปแล้วก็ทำให้เราแพ้ไปในบ้าน 2-1 แล้วก็ไม่เหมือนไม่มีโชคด้วยวันนี้ เอาละครับนิวคาสเซิลต้องแก้ไขอะไรมาพูดถึงข้อผิดพลาดที่เห็นในชัดเจนในเกมนี้นะครับ แนวรับเนี่ย พลาดง่ายๆโดยเฉพาะในกรณีของโทนาลี่ที่ทำเสียบอลตรงกลางสนามทำให้ฟูแล่มได้ประตูตีเสมอนะครับ จังหวะการจบสกอร์ที่ใช้โอกาสเปลืองวันนี้ นิวคาสเซิลมีโอกาสดีๆหลายครั้งแต่ก็ยิงกันไม่เข้าเอง โอกาสจากที่โทนาลี่ยิงสวย ชนคาน อีแซกยิงชนคานวิลล็อกที่ เตะว่าวแบบทั้งๆที่ ไม่มีใครประกบเลยถือเป็นลูกที่น่าเสียดาย และก็ เราอาจจะดูด้วยได้ด้วยว่าขาดตัวเปลี่ยนเกมทีมเราต้องการ super sub ที่จะมาช่วยพลิกเกมได้ในช่วงจำเป็นเนี่ยเราถือว่าเราไม่มีเลยดีกว่าและ ก็เป็น VAR ที่เหมือนจะมีปัญหา แต่ว่าการตัดสิน จะเป็นเรื่องที่แฟนบอลตำหนิ แต่ยังไงเราก็โทษ VAR มากไม่ได้ครับมันก็ต้องโทษตัวของเราก่อน แล้วก็ดูต่อว่าตอนเนี้ย top four ก็ของเราก็เริ่ม ออก โอกาสก็เริ่มห่างไปเรื่อยๆ เราก็ต้องถามตัวเราเองว่าเราจะกลับมาตรงนั้นได้หรือเปล่าด้วยฟอร์มการเล่นที่บางทีตอนนี้เหมือนแบบ ชนะทีมแกร่งแล้วก็มาแพ้ทีมกลางตารางเงี้ย แล้วเราจะไป สู้กับทีม top four เพื่อจะแย่งตำแหน่งตรงนั้นได้หรือเปล่า เกมหน้านะครับเราก็จะเจอกับอาร์เซนอลซึ่งเป็นแมตช์สำคัญมากๆ เพื่อจะได้ลุ้นตั๋วไป เตะ final ในคาราบาวครับนะครับ เราก็ คงต้องมาดูกันว่า ทีมจะแก้ไข การเล่น แล้วก็ปัญหาการที่ขาดตัวผู้เล่น ที่จะมาเปลี่ยนเกมและ formation เดิมๆที่ ดูเหมือนว่าทุกทีมอาจจะเริ่มรู้ทางนิวคาสเซิลแล้วเนี่ย จะปรับเปลี่ยน how จะปรับเปลี่ยนตรงนั้นยังไง โอเคนะครับ คอมเมนต์ข้างใต้หน่อยว่านิวคาสเซิลควรจะแก้ไขยังไง แล้วควรจะเสริมทัพหรือไม่เพราะดูแล้วว่า ตอนเนี้ยไม่น่าจะมีใครเข้ามาแน่นอนนอกจากมีแบบ miracle แบบ นาทีสุดท้าย ที่จะมีทุ่มเงินซื้อใครเข้ามา ช่วยทีมจริงๆโอเคนะครับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ ถ้ามีอะไรก็ ฝากไว้ข้างใต้นี้นะครับในคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ